มาดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับซึ่งเป็นข่าวใหญ่เมื่อช่วงสัปดาห์ที่แล้วสำหรับข่าวของวงการตำรวจที่ไปเกี่ยวข้องกับกรณีดาราสาวไต้หวันที่ได้มีการออกมาเปิดเผยว่าถูกตำรวจเนี่ยรีดทรัพย์ 27,000 บาทนะครับซึ่งในข้อเท็จจริงในทางสอบสวนในอย่างที่คุณอุ๊บอิ๊บเรียนคุณผู้ชมไปว่าในตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีเจ้าหน้าที่คนไหนให้การรับสารภาพนะครับแต่ว่ามีคำสั่งโยกย้ายผู้กำกับสน.ห้วยขวางแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจอีก7นายล่าสุดเมื่อวานนี้เนี่ยนายชูวิทย์
ค่ะ
กมลวิศิษฎ์ก็ได้พามิสเตอร์สกายนะครับซึ่งเป็นคนที่ระบุว่าได้จ่ายเงินจำนวนดังกล่าวให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจมาแถลงข่าวยืนยันว่าจ่ายเงินให้กับเจ้าหน้าที่จริงเป็นค่าบุหรี่ไฟฟ้าและก็ไม่พกพาสปอร์ตครับ โดยนายชูวิทย์เนี่ยได้เดินตีปี๊บเข้ามาเลยนะครับเข้ามาในห้องแถลงข่าวพร้อมกับบอกว่านำปี๊บมามอบให้กับผู้บัญชาการตำรวจนครบาลที่ไม่ยอมรับว่าลูกน้องมีการรีดไถนักท่องเที่ยวนะครับอันนี้ก็เป็นภาพตอนแถลงกันนะครับจากนั้นคุณชูวิทย์ก็เปิดตัวมิสเตอร์สกายนะครับซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวชาวสิงคโปร์ที่อยู่ในที่เกิดเหตุแล้วก็เล่าถึงเหตุการณ์วันเกิดเหตุนะครับยืนยันเนี่ยว่าถูกด่านสน.ห้วยขวางเรียกตรวจหาวีซ่าเมื่อตนเองเนี่ยได้มีการแย้งกับเจ้าหน้าที่ว่ามาจากสิงคโปร์แล้วก็อยู่ไม่เกิน30วันไม่ต้องใช้วีซ่าจากนั้นตำรวจจึงได้บอกว่ามีบุหรี่ไฟฟ้าผิดกฎหมายแล้วก็จะต้องพาตัวไปโรงพักตัวเขาเองเนี่ยเขาก็บอกว่าเริ่มกลัวนะครับก่อนที่จะเริ่มถามตำรวจกลับว่าผิดกฎหมายได้ยังไงเพราะว่าซื้อจากร้านที่ขายในไทยไม่รู้ว่ามีความผิด ส่วนพอถามว่าแล้วทำไมไม่ยอมไปที่โรงพักกันนะครับคือเขาบอกว่าเขาเนี่ยรู้สึกกลัวจึงได้ถามไปที่ตำรวจนอกเครื่องแบบนายหนึ่งก่อนที่ตำรวจนอกเครื่องแบบนายนี้เนี่ยจะเดินมาแจ้งว่าถ้าไม่จ่ายค่าปรับจะต้องติดคุกพร้อมบอกด้วยว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมี3เครื่องต้องจ่ายเครื่องละ 8,000 รวมแล้วก็คือ 24,000 บาทบวกกับไม่มีพาสปอร์ตก็จะต้องจ่ายอีก 3,000 บาทจึงได้จ่ายไป 27,000 บาทนะครับซึ่งก็ตอนออกมาก็เหลือเงินติดตัวอยู่ 3,000 บาทก่อนที่จะถูกถ่ายรูปพร้อมกับบุหรี่ไฟฟ้าที่ด่านครับ นอกจากนี้มิสเตอร์สกายก็ยังบอกด้วยนะครับว่าตำรวจที่รับเงินเนี่ยไม่ได้ใส่ยูนิฟอร์มตำรวจนะครับหลังจากที่รับเงินเสร็จแล้วเนี่ยก็เก็บเงินนั้นเอาไว้กับตัวด้วยเขาบอกว่าตรงนั้นเนี่ยไม่มีกล้องวงจรปิดหรือว่ากล้องที่ติดตัวของตำรวจแต่ว่าจุดอื่นๆเนี่ยก็ไม่ได้สังเกตว่ามีกล้องหรือไม่นะครับเพราะว่าตอนนั้นอยากจะออกจากสถานที่บริเวณนั้นมากๆเอาไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนที่เขามาแถลงข่าวกับคุณชูวิทย์หน่อยครับ
ก็ถามว่าเธอรู้กฎหมายคืออะไร แล้วก็บอกโอเค วีซ่า I ไม่ยอมนะถ้าเธอบอกบุหรี่ไฟฟ้าผิดกฎหมาย then ทำไมที่ตลาดขายได้
คุณซื้อที่ไหน
I ซื้อที่ห้วยขวางเทเรสก็มี
ตลาด ที่ห้วยขวาง
ที่ห้วยขวางมีร้านเปิด ขายบุหรี่ไฟฟ้า
ขายโดยทั่วไป
ใช่ then ทุกคนก็ใช้อยู่ then ไม่มีใคร บอก I ว่า
ผิดกฎหมาย
บุหรี่ผิดกฎหมาย
เพราะขายได้ทั่วไป
ใช่ก็เหมือนกัญชาก็เปิดร้านขายแล้วก็
กัญชายังถูกกฎหมาย
ใช่ แล้วก็คิดว่าทำไมบุหรี่ไฟฟ้าผิดกฎหมาย
<laughs>
หลังจากนั้นนะครับพลตำรวจตรีอัชยนต์ไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็นำพนักงานสอบเข้าไปสอบปากคำมิสเตอร์สกายนะครับโดยได้มีการเตรียมรูปของตำรวจทั้ง 14 นายที่อยู่ภายในด่านตรวจรัชดาแล้วก็ตำรวจนายอื่นๆที่สน.ห้วยขวางเพื่อให้ผู้เสียหายชี้ตัวด้วยครับ โดยโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่ามิสเตอร์สกายได้ให้ข้อมูลในฐานะพยานคนสำคัญในคดีซึ่งข้อมูลที่ได้รับเนี่ยถือว่าเป็นประโยชน์ต่อการสืบสวนสอบสวนนะครับมีการชี้ตัวบุคคลที่อยู่ในด่านแต่ก็ยังไม่สามารถเปิดเผยได้ว่ามีตำรวจกี่นายหรือว่าเป็นตำรวจชุดที่มีคำสั่งย้ายไปแล้วหรือไม่นะครับจะต้องมีการตรวจสอบกับพยานหลักฐานที่ตำรวจมีอยู่ด้วยจึงจะสามารถแจ้งข้อหาเรียกรับผลประโยชน์กับตำรวจที่เกี่ยวข้องได้ซึ่งทางโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ระบุว่าน่าจะใช้ระยะเวลาอีกประมาณสักวันถึง2วันนะครับคดีน่าจะมีความชัดเจนมากขึ้น ส่วนตัวของมิสเตอร์สกายเองเนี่ยจะถูกดำเนินคดีในข้อหาจ่ายเงินสินบนหรือไม่นั้นอันนี้จะต้องให้ทางคณะกรรมการสอบสวนพิจารณาว่าให้โดยสมัครใจหรือว่าถูกขู่บังคับเพราะว่าจะมีผลต่อสถานะว่าตัวมิสเตอร์สกายเนี่ยเขาจะเป็นพยานหรือว่าจะอยู่ในฐานะอื่นนะครับ